สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับปิ้นอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง YouTube Ford by Print ค่ะ วันนี้ปิ้นจะพามานะคะ ชมเป็นรถ Next Gen Everest ค่ะ คันนี้เป็น Next Gen Everest รุ่น 10 นะคะ ราคาจัดจำหน่ายอยู่ที่ 1,377,000 บาทนะคะ สีขาวมุกนะคะ บวกเพิ่มอีก 12,000 บาทค่ะ ตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นของปี 2024 นะคะ เริ่มต้นที่ 1.99%เท่านั้นค่ะ แต่ถ้าลูกค้าดาวน์เยอะกว่า 25%ก็สามารถเลือกรับดอกเบี้ย 0.99%ได้นะคะ แต่ต้องดาวน์เยอะนิดหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ารถคันนี้นะคะ ติดตั้งอุปกรณ์นะคะ เราเรียกว่า Emotive นะคะ เป็นชุดแต่งแบบใหม่ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบนะคะ ในการแต่งรถนะคะ ก็สามารถดูรถคันนี้เป็นตัวอย่างได้ค่ะ เรามาดูกันค่ะว่ารถคันนี้นะคะ ติดตั้งอุปกรณ์นะคะ เพิ่มความสวยงามให้กับรถมีอะไรบ้าง ด้านหน้าเลยนะคะ ติดตั้งนะคะ เปลี่ยนเป็นกระจังหน้านะคะ ฟอนต์อักษรฟอนต์ฟอร์ดค่ะ FORD แบบนี้ เพิ่มไฟสิวตรงด้านบนนะคะ กระจังนะคะ เพิ่มความสวยงามเพิ่มแสงสว่างนะคะ ในส่วนของด้านหน้าคันนี้รถให้มาแล้วก็จะเป็นไฟวิ่งกลางวันแบบ LED เช่นเดียวกันสำหรับในรุ่นของ Next Gen Everest รุ่น 10 เริ่มต้นนะคะ ด้านหน้าค่ะก็จะติดตั้งเพิ่มนะคะ เป็นกันชนด้านหน้านะคะของรุ่นนะคะ Emotive ค่ะ ก็จะเป็นแบบ two-tone ค่ะ สีขาวนะ พร้อมตัดด้วยสีดำด้านนะคะ คันนี้ก็จะทำให้รถเนี่ยดูมีความดุดันมากยิ่งขึ้นนะ สังเกตดีๆนะคะอ่ะถ่ายรอบช้าๆให้ดูกัน ก็จะเป็นแบบ two-tone แบบนี้นะคะสำหรับชุดกันชนด้านหน้านะคะ ของชุด Emotive ด้านข้างค่ะสำหรับในชุดตกแต่งนะคะ ก็จะมีคิ้วล้อค่ะ ก็จะเป็นคิ้วล้อทรงสปอร์ตนะคะ ก็จะทำเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ของยี่ห้อของค่ายนะคะ มาใหม่จานน้องใหม่เลย ในส่วนของล้อยางนะคะ ก็จะเป็นล้อยางค่ะ แบบฟอร์ดเดิมๆนะคะ ขนาดล้อ10อัลลอย18นะคะ พร้อมด้วยยางนะคะ แบบนี้นะคะ ของกูสเยียค่ะ ก็จะเน้นขับขี่ในเมืองแล้วก็ทำการทดสอบมาแล้วค่ะว่าวิ่งได้ดีนะคะ ทั้งในเมืองและนอกเมืองเลย ด้านข้างนะคะ จะมีกาบด้านข้างนะคะ เพิ่มมิติความสวยงามนี่ติดด้านข้างประตูรถนะคะ อันนี้เป็นชุดตกแต่งของ Emotive นะคะ ที่มาพร้อมกันนะคะ คิ้วล้อด้านหลังค่ะ แล้วก็ชุดกันชนด้านท้ายนะคะ ก็เช่นเดียวกันค่ะ ก็จะทำเป็นสีขาวนะคะ สีเดียวกับตัวรถแล้วก็ตัดด้วยสีดำนะคะ พร้อมด้วยท่อหลอกแต่งหลอกนะคะ แบบ2ท่อเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถค่ะ ในส่วนของสปอยเลอร์ด้านบนนะคะ ในชุดของ Emotive ก็ให้มาเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็ทำสีเดียวกับตัวรถนะคะ อันนี้ก็เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนั่นเอง เดี๋ยวเราพาไปดูด้านในของตัวรถกันนิดนึงนะคะ ว่าอุปกรณ์สำหรับรุ่น Everest รุ่น 10 มีอุปกรณ์อะไรบ้าง ด้านบนหลังคานะคะเพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะราวหลังคานะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ อันนี้คือรุ่นรถเนี่ยเป็นสีดำมาแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างดีกว่าค่ะ สำหรับรุ่น Everest นะคะ รุ่น 10 เริ่มต้นนะคะ ก็จะเป็นเบาะหน้านะคะ คนขับนะคะ จะเป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้าค่ะ เป็นเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกันตรงแผงประตูก็จะเช่นเดียวกันนะคะ จะเป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตำแหน่งนะคะ เปิด ล็อกประตูรถนะคะ พร้อมด้วยฝาถังน้ำมันค่ะ ตำแหน่งปรับนะคะ กระจกต่างๆนะคะ ก็จะอยู่ตรงด้านแขนข้างประตูฝั่ง คนขับนั่นเองค่ะ งานนี้นะคะ เป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้าค่ะ มัลติฟังก์ชันต่างๆของพวงมาลัยนะคะ หน้าจอหลังพวงมาลัยค่ะ บอกมาตรวัดต่างๆนะคะ ตำแหน่งไฟค่ะ พุชสตาร์ทนะคะ อยู่ตรงนี้ จะเป็นเกียร์ตำแหน่งเกียร์นะคะ เช่นเดียวกันค่ะ ก็จะมีการรองรับนะคะ อุปกรณ์แท่นชาร์จแบบไร้สายพร้อมด้วยนะคะ 2 ช่องค่ะ USB และ Type C นะคะ ที่รถให้มาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะตำแหน่งปรับปุ่มต่างๆนะคะ เบรกมือตรงนี้นะคะ หน้าจอสำหรับตั้งค่านะคะต่างๆนะคะของตัวรถนะคะ ภายในนะคะ ก็จะเป็นเบาะสีดำแล้วก็ภายในนะคะ ด้านบนก็จะเป็นสีสว่างค่ะ แบบนี้ก็เรียกว่าสีเบจก็ได้ แต่ว่าก็คือแถว 3 นะคะ จะเป็นพับมือนะคะ แล้วก็ฝาท้ายนะคะ จะไม่แฮนด์ฟรีค่ะ เป็นแบบแมนนวลทั้งหมดค่ะคันนี้ แต่สำหรับลูกค้าท่านใดที่มิติต่างๆ ที่เป็นภายในแบบ 7 ที่นั่งนะคะ เท่ากันค่ะในสำหรับรุ่นเอเวอเรสต์เพียงแต่สิ่งอำนวยความสะดวกบางอย่างนะคะ ก็จะหายไป สำหรับในรุ่นของเริ่มต้นนะคะ เทียบกับรุ่น ท็อปอย่างเงี้ยค่ะ 4x4 ก็จะแตกต่างกัน ถ่ายให้ดูภายในกันนิดหนึ่งสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบเนาะรถเอเวอเรสต์แล้วก็เป็นรถขนาด7ที่นั่งขนาดใหญ่นะคะ ราคาไม่แรงสามารถดาวน์เริ่มต้นได้นะคะ จัดไฟแนนซ์ง่ายๆนะคะ ราคาจัดจำหน่ายก็อยู่ที่ 1,377,000 บาทนะคะ อันนี้อัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นนะคะ พร้อมชุดแต่งนะ ถ้าแบบพร้อมชุดแต่งก็ที่ 1.99 เลยค่ะ 48 งวด แต่ถ้าลูกค้าอยากได้ส่วนลดไม่เอาชุดแต่งก็ได้เช่นเดียวกัน สามารถ add ไลน์นะคะ สอบถามหรือโทรเข้ามาสอบถามราคาโปรโมชั่นอื่นๆได้นะ ที่เบอร์ปิ้นเลย เดี๋ยวทิ้งลิงก์แล้วก็ add ไลน์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ วันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ ติดตามคลิปต่อๆไปหรือว่ารถสวยๆนะคะ ของ Ford Ranger หรือ Everest ได้เลยค่ะ ที่ช่อง YouTube Ford by Print ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ